สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya ว่าจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้ไพ่ The Moon นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman Seven of Swords นะครับ โห10 เหรียญมาแล้ว แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Pentacles ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นเนาะได้ไพ่ Seven of Pentacles ไพ่ The Tower ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands เป็นไพ่ Death นะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้ The Magician โอเคครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วสำหรับชาวกุมภ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นคือได้ไพ่7ดาบ7ดาบเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนสำหรับตัวคุณก็ได้ หรือตัวคุณเองอาจจะสลับกันนะ เป็นตัวคุณเองอาจจะไม่ชัดเจนสำหรับตัวเขาก็ได้ ต่างฝ่ายต่างอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคลุมคลุมเครือเครือ ยังมีความรู้สึกที่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูเหมือนกับมีเนกาทีฟในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าในเรื่องของภาวะจิตใจ ที่อาจจะยังรู้สึกเหมือนยังไม่สามารถเปิดรับพลังงานดีๆ หรืออาจจะยังเป็นความวิตกความกังวลอยู่พอสมควร เพราะว่าไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่า7ดาบ แปลว่าทุกอย่างมันยังดูไม่เสถียรนะครับ ยังไม่ stable พอกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราอยากจะมีทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ ดังนั้นอยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าตัวคุณเองตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ มีไพ่ The Hangman มาปรากฏด้วย และยังมีไพ่ The Moon มาบอกไว้เลยนะครับว่า ความกดดันความรู้สึกสิ่งต่างๆ มันอยู่ที่ตัวคุณเองเป็นผู้กำหนด คุณอาจจะมีผลกระทบแค่ใบนี้ใบเดียวคือไพ่7ดาบ เพราะเขาอาจจะทำนะครับมันอาจจะเป็นที่เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจนกับคุณหรือเขาอาจจะให้สถานะกับคุณไม่ได้แต่สิ่งที่คุณนะครับที่คิดมากลึกไปกว่าสิ่งที่เขาเป็นคือไพ่ The Moon The Moon เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกที่ deep in deep หมายความว่ามีจิตใจที่มีความลึกซึ้งแล้วก็ sensitive นะครับเป็นอะไรที่มีความรู้สึกที่แบบไม่มั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรมาสะกิดใจนิดนึงเราก็รู้สึกว่ามันก็น้อยมันก็รู้สึกไม่ดีมันก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาอาจจะเหมือนมีใครคนอื่นหรืออาจจะมี third party หรืออาจจะมีบุคคลที่3อะไรแบบนั้นเป็นต้นอะไรเงี้ยครับมันเป็นความรู้สึกหรือว่าอาจจะแบบเหมือนเขาไม่รักเราเขาไม่สนใจเราเขามีคนอื่นอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นสัญชาตญาณที่ปลุกเร้าในเรื่องของภาวะจิตของตัวเราเองที่คิดลงไปดำดิ่งลงไปกับในเรื่องของความรู้สึกมันก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบอึดอัดใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับมีภาวะของความยากลำบากกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก เกินไม่เข้าคายไม่ออกกระอักกระอ่วนใจเป็นไพ่ The Hangman อยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณตกอยู่ในสภาวะของความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวคุณมาทะเลาะกับเขานะครับเพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจความรู้สึกลังเลความรู้สึกสงสัยมันเกิดขึ้นจากความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจก่อนเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เจ็ดดาบมันคือความไม่ชัดเจนจริงอยู่ว่าเขาอาจจะทำไม่ชัดเจนอันนี้เขาผิดแน่นอนเพราะเขาทำไม่ชัดเจนกับเราแต่ตัวเราเนี่ยไปคิดเยอะคิดมากแล้วก็ระแวงเกินไปแบบนั้นเป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเรายากลำบากรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกเป็นกังวลสุดท้ายเราก็ทะเลาะกับเขาไพ่ The Tower The Tower เนี่ยแปลว่าทะเลาะกันแปลว่ามีปัญหากันมีปากเสียงกันมีการระเบิดอารมณ์กันหรือมีในเรื่องของความกดดันกันกดดันกันจนต้องระเบิดออกมาเพราะไพ่ใบนี้คือความกดดันไพ่ใบนี้คือไพ่ของการระเบิดออกมาเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความเซนซิทีฟนะครับเราเลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันนอยไปหมดเลยนะครับดังนั้นอยากจะบอกว่า ในภาวะของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็อยากจะให้คุณนะครับแบบอดทนแล้วก็รอคอยกับเขาในเรื่องของการที่เขาจะได้แบบเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะต้องรู้จักรักตัวเองก่อนที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องรักเขาเนี่ยบางทีการที่เรารักเขาเนี่ยมันไม่ผิดแต่เราต้องรู้จักเผื่อใจของตัวเราเองเอาไว้ด้วยเราต้องรู้จักเรียนรู้เราต้องรู้จักปรับเราต้องรู้จักที่จะอดทนแล้วก็รอคอยมีไพ่7เหรียญมาปรากฏ7เหรียญแปลว่าเราต้องรู้จักอดทนรอคอยถึงแม้มันจะรู้สึกว่ายากลำบากเหนื่อยหนักแค่ไหนกดดันแค่ไหนแล้วก็ว้าวุ่นใจแค่ไหนทะเลาะกับเขาเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบ คือเราทะเลาะกับเขาเราไม่กลัวว่าเราจะเลิกกับเขาอะแต่ทำไมเรากลัวว่าเขาจะเลิกกับเราโดยการที่เราไม่ได้ทะเลาะกับเขาล่ะ หมายถึงว่า คือเรากดดันเขาแต่เราไม่ได้คิดว่าเขาเนี่ยถูกกดดันถูกไหมเพราะเรากำลังอยากได้คำตอบเพราะว่าทุกอย่างมันคือความไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจนมันจะนำมาซึ่ง คำตอบของความกดดันประมาณนั้นถ้าคุณใช้เวลากับการที่เราอาจจะต้องตกผลึกนะครับเข้าใจเรียนรู้กับเขาบ้างไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles คือคุณต้องพยายามเรียนรู้เห็นไหมครับแม่มดคนนี้กำลังศึกษากำลังเข้าใจกำลังเรียนรู้กำลังฝึกนะครับกับในเรื่องของสมาธิฝึกในเรื่องของภาวะจิตใจเก้าเหรียญคือการอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแต่มีความรู้สึกที่เราแบบมีความแบบเขาเรียกว่ารักตัวเองอะอยู่ในโหมดของตัวเองแล้วก็ใช้เวลากับการอดทนการรอคอยจากไพ่7เหรียญ7เหรียญคือเวลาที่เนิ่นนานแต่มันกำลังจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะ เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังรอการกลั่นน้ำเวทมนต์อยู่เห็นไหมครับน้ำมันใกล้จะเต็มอ่างแล้วตอนนี้มันประมาณเกินครึ่งไปนิดหนึ่งละมันแปลว่ากำลังใกล้ความสำเร็จแล้วมันแปลว่าถ้าเราพยายามปรับเรียนรู้เข้าใจแล้วก็พยายามตกผลึกกับทุกสิ่งทุกอย่างอดทนแล้วก็รอคอยนะถ้าคุณยังไม่หมด passion กับเขาเนี่ยยังไงเขาก็มีโอกาสที่ยังจะกลับมาคืนดีกับคุณหรือสามารถที่จะเคลียร์สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณได้เพราะว่าอะไรครับมันมีไพ่ของการเคลียร์สถานการณ์การเคลียร์ตรงนี้อาจจะอันตรายนิดนึงตรงที่ว่าไพ่ Death นะครับมาพร้อมกับ The Tower มีอยู่2อย่างนะครับถ้าไม่จบกันเลิกกันไปก็แปลว่าเขาอาจจะเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณได้เพราะไพ่ Death ในสำรับเนี่ยบอกว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะกลัวการสูญเสียระหว่างคุณกับเขาไปก็ได้ทำให้เขาอาจจะกอดรัดคุณไว้นะครับกลัวการสูญเสียกลัวว่าคุณจะไปจากเขามันอาจจะดูเห็นแก่ตัวสำหรับตัวเขานะที่เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณแต่เขากลัวที่เขาจะเสียคุณไปนะประมาณนั้นแต่ว่าคืออยากจะบอกว่า ตัวคุณเองก็ต้องเข้าใจในบริบทของเขาด้วยว่าบางทีแล้วอ่ะเขาก็มีความรู้สึกที่แบบว้าวุ่นใจแล้วก็กลัวไม่แพ้กับตัวคุณกับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบางทีเราก็ต้องพยายามอดทนแล้วก็รอคอยถ้าเรายังอยากมี passion กับเขาอยู่ยกเว้นแต่คุณจะไม่เลือกเขาแล้วไพ่ Death กับ Tower เนี่ยแปลว่าบางคนอาจจะตัดและ move on เพราะตัวคุณไม่อยากจะถูกห้อยหัวอยู่แบบนี้ในสำหรับบางคนเนาะเพราะบางคนเขาก็ไม่อยากรอนะครับอันนี้ผมก็ตัดสินใจแทนใครไม่ได้ก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณต้องการที่อยากจะเลิกลากับเขาเพราะเขาอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็เราไม่อยากตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากไม่อยากจะมีความแบบคิดเยอะคิดมากไม่อยากจะมาอดทนไม่อยากจะมารอคอยไม่อยากจะรื้อฟื้นไม่อยากจะทะเลาะกับเขาใดๆคุณสามารถ move on กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้เลยนะครับถ้าเรามี passion ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะเราก็ก้าวออกไปเลยกับการที่เราจะไปมีความสุขความหวังครั้งใหม่เราไปรอความใหม่ คนใหม่ดีกว่านะครับจากไพ่7เหรียญถึงแม้มันจะยากลำบากแต่เราก็ไม่ต้องกดดันเราก็ต้องไม่ต้องมามีความรู้สึกที่แบบเหมือนจะต้องมารอดูว่าเขาจะต้องคิดยังไงทำยังไงแบบนั้นเป็นต้นคุณก็ move on ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณยัง move on ไม่ได้นะครับคุณยังแบบภาวะของความห้อยหัวยังถูกจองจำอยู่ในภาวะของความยากลำบากจะไปซ้ายก็ไม่ได้จะไปขวาก็ไม่ดีเพราะเราถูกห้อยหัวอยู่แบบเนี้ยแล้วความคิดเราก็ไม่หยุดนิ่งประมาณนั้นถ้าคุณต้องการมี passion รุนแรงแบบนั้นอยากจะบอกนิดนึงว่าตัวคุณเองก็ต้องพยายามหยุดก่อนอย่างที่บอก passion ของเรามันเยอะเกินไปเราต้องพยายามควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วพยายามอยู่กับ ในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองให้มากก่อนพยายามตกผลึกไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วตัวคุณเองจะมีในลักษณะของคุณค่ากับสิ่งที่เรามีมากขึ้นอันนี้ขึ้นราชินีถือเหรียญอาจจะเป็นคนราศีพฤษภกันแล้วก็ราศีมังกรได้มากที่สุดพอขึ้นบุคคลแค่1ใบก็คือราศีพฤษภกันมังกรมันเป็นอะไรที่เลอค่ามากกับในเรื่องของการ ที่ตัวคุณเองนั้นจะบริหารเสน่ห์การอดทนการรอคอยมันจะทำให้ตัวคุณสามารถไปสู่ฝั่งฝันในสิ่งที่ดีกว่าเพราะถ้าคุณใช้อารมณ์นะครับถ้าคุณกดดันแล้วคุณใช้อารมณ์ทุกอย่างจะพังหมดนะครับพังหมดแน่นอนเพราะไม่มีไพ่ Death ด้วยไม่ใช่แค่ Tower นะ Death มาด้วยแปลว่าจบสิ้นเลยแต่ถ้าเกิดคุณพยายามใช้ความอดทนความวิริยะอุตสาหะความจริงใจความซื่อสัตย์ของราชินีถือเหรียญเนี่ยมาเป็นตัวตนของคุณเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่คุณยังสามารถ มีการเคลียร์ปัญหาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้เพราะมีไพ่ The Magician The Magician แปลว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดแปลว่าคุณจะสามารถค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองกับเขายังจะต่อติดกันได้มากขึ้นถ้าเกิดตัวคุณเองรู้จักเรียนรู้แล้วก็ปรับพัฒนาภาวะจิตใจของตัวเราเองให้มากขึ้นคุณต้องรู้จักที่จะเรียนรู้โดยการที่เราจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่มีเขาให้ได้แล้วตัวคุณเองจะเป็นอิสระกับความคิดไม่ได้แปลว่าให้คุณเลิกกับเขาแต่แปลว่าคุณต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะไม่มีเขาก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราต้องไม่เอาใจไปผูกติดกับเขามากจนเกินไปเพราะมันยังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาได้ถ้าตัวคุณเอง ทำทุกอย่างได้อย่างตามที่ไพ่บอกตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่ได้จากลากันกับเขาไป 100% ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้น The Magician มาแปลว่าต้องรู้จักปรับกลยุทธ์ต้องรู้จักเข้าใจเรียนรู้เข้าใจทุกอย่างแล้วตัวคุณเองอาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการก็คือไพ่10เหรียญ10เหรียญในที่นี้แปลว่ามีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาตัวคุณได้มีโอกาสที่เขายังจะให้ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้เช่นบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ commitment บางคนอาจจะได้ในลักษณะของการมั่นหมายการแต่งงานกันก็เป็นไปได้แต่วงเล็บห้ามคาดหวังเด็ดขาดการที่ตัวคุณเองหวังว่าเขาจะกลับมา เราแค่ทำทุกอย่างให้ดีขึ้น สามารถเติมเต็ม passion ให้กับตัวเอง เติมเต็ม passion ให้กับตัวเขา แล้วก็ใช้เวลากับการอดทน การรอคอย การบริหารเสน่ห์ตัวเองให้ดูดีมีคุณค่า มันจะทำให้ตัวคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ แล้วยังทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาและยอมรับกับความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณได้ อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของคนแต่ละคน เพราะว่าเราต้องไปดูนะครับ อย่างสมมติว่าเขากลับมาในสำหรับบางคนที่มีปัญหาเนี่ย อยากจะบอกนะครับว่าร้อยละ 90% น่ะกลับมาแล้วไม่เหมือนเดิม กลับมาแล้วเหมือนเดิมน่ะแค่ 10% ตามจริง 10% ผมให้น้ำหนักมากแล้วนะ 10% 10 ใน 100 คนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่ามันน่าจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่ผมก็ให้กำลังใจกาวไปแล้วกันเนาะ ก็แปลว่าในตามไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่เขาจะยังให้ความสุขความสมหวัง ถ้าเราไม่ไปคาดหวังกับเขาเยอะจนเกินไป มันก็ยังพอมีโอกาสของคุณที่ยังจะได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังที่เติมเต็มของกันและกันได้ ทำให้ตัวคุณมีความหวังที่จะมีความสุขได้ในอนาคตข้างหน้า สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ